สวัสดีครับ อันนี้เรามาดูกันนะครับ วิธีการใส่ ชุดซีลเข้าไปใน หลุมฝาสูบนะฮะ ถ้า สมมุติว่าเราถอด ชุดใหม่เลยนะฮะ มันจะแยกชิ้นกันไปแบบนี้ฮะ ก็เอา low seal นะฮะ low pressure seal ตัวนี้ใส่ไปใน แหวนทองเหลือง นะฮะ ตัวนี้ก่อนนะฮะ ใส่ แหวนตัวนี้นะฮะ จะเป็นตัวหนาที่อยู่ด้านนอกนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เมื่อเราใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ แล้วก็ใส่ O-ring เข้าไปนะฮะ มันจะมี O-ring อยู่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วฮะ จะเรียงเลยฮะ เนี่ยฮะ ตัวแรกนะฮะที่เราใส่ลงไปในหลุมก็คือ head ring ฮะ head ring นี่เป็นลักษณะแบบนี้ฮะ นูนแล้วอีกฝั่งจะเป็นเรียบนะฮะ High pressure seal ฮะ ก็จะเป็นตัวสีน้ำตาลในตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็น restop นะฮะ แล้วก็แหวนทองเหลืองตัวบางที่จะกดไปอีกทีนึงครับ อ่ะมาดูกันครับ เวลาใส่นะฮะก็เอา head ring นะฮะเอาทางเรียบนะฮะทางที่แผ่นเรียบตรงนี้ลงไปสัมผัสด้านล่างก่อนครับเนี่ยลงไปครับ วางลงไปครับ เสร็จแล้วก็ เอา high seal นะฮะที่เป็นสีน้ำตาลนะฮะ ใส่ลงไปครับ อันนี้เป็นของเก่ามันจะใส่ง่ายจริงๆถ้าเป็นของใหม่จะใส่ยากกว่านี้ครับ ครับ อันนี้เป็น restop นะครับ ครับ restop ก็ใส่ลงไปตามลงไปครับ กดลงไป เสร็จแล้วก็ เอาแหวนทองเหลืองครับ retainer ครับ วางลงกดทับลงไปครับ ตัวบางตรงนี้ครับใส่ลงไป แล้วก็ เอาชุดตัว low pressure seal ที่เราใส่ในแหวนเรียบร้อยแล้วนะฮะใส่ลงไปครับ กดลงไปครับให้มันเห็นไหม กดลงไปให้ O-ring ด้านข้างมันกดเข้าไปในหลุม ฝาสูบเรียบร้อยอันนี้ฮะเรียบร้อยแล้วครับทำแบบนี้ฮะทั้งสามหลุมเหมือนกันหมดนี่ฮะวิธีการใส่ถูกต้องครับแล้วก็เอาฝาสูบเข้าประกบกับ ชุดห้องแข้งนะฮะ ขันน็อต8ตัวโดยการขันทะแยงมุมนะฮะ ให้นั่นแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคไหมครับเดี๋ยว ใส่เราออกยากนะฮะเดี๋ยวลองเริ่มใหม่ดีอีกรอบนึงนะครับ ครับ เริ่มใหม่อีกทีนึงนะครับก็ เริ่มจาก head ring นะครับใส่ลงไปเอาเปลี่ยนหลุมบ้างก็ได้ เปลี่ยนหลุม เอาทางเรียบนะอย่าลืมนะเอาทางเรียบลงไปสัมผัสด้านล่างที่โค้งนูนให้โผล่ขึ้นมาข้างบนครับ นะ เอา high seal นะฮะก็เห็นไหมฮะมันจะมีโค้งเอาโค้งขึ้นด้านบนครับ เอาทางที่เป็นเว้าแล้วลงด้านล่างครับกดลงไปเพื่อรับกับตัวด้านล่างนะ ครับ รีสอร์ทก็เหมือนกันฮะเอาทางโค้งฮะขึ้นข้างบนนะฮะเอาทางเว้าเนี่ยกดลงไป ครับ ครับแหวนทองเหลืองตัวบางครับก็เอาทาง เรียบนะฮะตอนนี้เอาทางเรียบนะขึ้นด้านบนครับแล้วก็เอาทางที่มีเว้ารับเนี่ยเอาลงด้านล่างกดไป ครับมันก็จะเป็นเรียบสนิทเห็นไหมฮะก็จะเรียบทีนี้พอเราเอาตัวโลลงไปนะฮะ ก็เอาทางนะฮะ ด้านที่มีสีดำตัวเนี้ยลงไปด้านล่างครับ เอาแหวน นะฮะอยู่ด้านบน ใส่ลงไป แล้วก็กดให้แน่นครับแค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จโอเคนะครับ